สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ มื้อนี้แอดพาพี่พาน้องไปพบกับเซียนหนุ่มสระแก้วครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับแอดขอเท้าความก่อนครับ หนุ่มสระแก้วนี่เพิ่นโทรมาให้แนวทางกับน้องเบลครับแต่ว่า เพิ่นก็บ่ให้ ลงคลิปเนาะครับ เพิ่นบอกว่าอยากแบ่งปันแนวทางสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ปรากฏว่า ตัวเลขแนวทางของของหนุ่มสระแก้วกับเขาครับ ล่างครับสามห้า ถือว่าเต็มเต็มคือกันเนาะครับ ส่วนงวดนี้ หนุ่มสระแก้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิหายออกคลิปครับ ทางทีมงานก็เลยติดต่อ เพิ่นไปแล้วก็ ขอลงคลิปครับเป็นครั้งแรกครับ ที่ออกสื่อครับสำหรับงวด วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องก็เข้ามาฟังมาตาม หนุ่มสระแก้วเบิ่งว่างวดนี้ แนวทางของหนุ่มสระแก้วเพิ่นสิมาตัวใดครับ นี่แหละครับสถิติงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นบอกว่า วิ่งบนศูนย์ครับแต่ว่าเจาะเจาะบนบ่เข้าครับแต่เจาะล่างครับเพิ่นบอกว่าวิ่งล่างห้า ผลปรากฏว่าก็สามหาครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเข้าเต็มๆเนาะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดสำหรับงวดนี้ครับ
เอารับแล้ว
จ้า
สวัสดีค่ะ
ครับผม
โอ้ยแม่ สวัสดี
โอ้ย เป็นจังไดเนาะงวดแรกอะพ่อได้กินได้เนาะ
แมนอยู่ค่ะ หนุ่มสาแก้วเนาะ
จ้า
โอ้ รบกวนน้องเบลขอความกรุณาเว้าเสียงดังแน่เด้อค่ะ เพราะว่ากล้องหลายตัวตอนนี้ หลายกล้องมันจะบ่ได้ยินกันทุกกล้อง
ครับ
ตอนนี้น้องเบลเริ่มบันทึกเสียงเราเด้อค่ะ
ผมเป็นอย่างครับคือว่ากะมีแนวทางมาให้คือเก่าแล้วครับ
ก็คือเดี๋ยวน้องเบลขอชี้แจงก่อนเนาะว่างวดที่ผ่านมาของหนุ่มสาแก้วนี่ เพิ่นบ่ให้ลงคลิป
ครับ ก็คือก็ให้ให้อย่าว่าเจาะบนว่าเขาแต่เจาะล่างเนี่ยรู้สึกว่าเด็ดๆเนาะก็ได้ค่ากับเขาอยู่
น้อง แมนโทรมาบอกว่าอยากแบ่งปันแนวทางมั่นใจมากๆถูกมาทุกงวด น้องเบลเลยขอว่าขอลงคลิปแหน่หนุ่มสาแก้วกับว่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งลงเด้อให้ผ่านงวดนี้ก่อนทางงวดนี้โอเค แตกก็คือให้ลงคลิปได้เลยบานี้ตามสัญญาค่ะ เบิ่งค่ะสถิติ
ครับผม
วิ่งบนศูนย์ เกือบเกือบจับคู่ถูก แต่ว่าล่างวิ่งห้าจับคู่สามห้าเม็ดเดียวเข่าเต็มเต็มๆเลยจ้านี่คือสถิติงวดผ่านมานะคะบ่ได้ลงคลิปจ้า
เอาวันนี้ก็นี่มามาฝากคือเขา
วันนี้เอาจังๆเด้ออาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมมึงตลอดนะครับ
เฮียห้าผ้ารวยเด้อครับเฮียห้าผ้ารวย
ครับผมมึงมึงไม่ไม่คิดตลอดครับแต่ว่าบ่ค่อย ว่าอยากว่าอยากนะคือว่าผมจะเล็กวิ่งผมนี่ก็โอเคแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากเล่าสูตรในเมืองก็ไม่โอเครวยงวดแรกก็โอเคผ่าน
ครับ
แต่ว่างวดที่สองนี่ก็มั่นใจคือกันจะกับเมืองเอานอกมากแต่ว่ากันไป ครับ
คุณผู้ชม
เอาพอ พวกพวกจดจดนะครับบนเนี่ย
อ่าพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
เอาเอาบนเนาะเอาสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะแล้วก็แล้วก็วิ่งเนาะ
จ้าได้เลย
สามตัว สองเจ็ดแปดครับ
สองเจ็ดแปด
ครับสองตัวเจ็ดแปดกับสองเจ็ดเท่านั้นแหละครับ
อืม
จับคู่บนเจ็ดแปดกับสองเจ็ด
ลูดลูดบนก็วิ่งบนกับเจ็ดครับ
วิ่งบนเจ็ด
วิ่งบนเจ็ด
ครับผม อันนี้ก็มั่นใจ พันเปอร์เซ็นต์คือกัน
พันเปอร์เซ็นต์
ล่างก็มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์คือกัน
โอ้ หนึ่งพันบ่เอาล้านเนาะเอาพันเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือบนครับเป็นบนครับอันนี้คือบน
โอ้จ้ะ
มันมันจังมันจังบ่เสียหลายนะครับแต่บ่ถือก็คือบ่ถือเลยครับบนก็คือบนล่างก็คือล่างไปเลย
บนพันเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอาบาดีล่างครับน้องเบล
ล่าง
ครับผม ล่างมีอยู่สองหางเท่านั้นแหละครับเลขผมบ่หลายคือเขา หนึ่ง สี่ครับ
หนึ่งสี่
แล้วก็หนึ่งสองครับ
แล้วก็หนึ่งสอง อาจารย์มันเป็นเสียงสะท้อนไหมคะอาจารย์เปิดลำโพงบ่
บอกเราปิดไหม
อ๋อผมพอดีผมขับรถอยู่ครับผมขับรถไปเลยเดี๋ยวผมมันสิบวิล่าว่าวครับเมื่อขับรถไปต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
อืม
ขออภัยด้วยค่ะคุณผู้ชมทามันเป็นเสียงสะท้อน
ผมเป็นอย่างครับนี่คือคือมาบอกข้าวเดียวครับก็แบบผมก็เสียทำเวลาใส่เหตุงานนะครับ
เพิ่นอาจารย์เพิ่นทำงานนำ
เอาในขณะนั้นครับนี่แค่นั้นแหละครับหนึ่งสองกับหนึ่งสี่ วิ่งหนึ่งครับลาดเปอร์เซ็นต์ครับ
วิ่งหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผมฟันธงเลย้
โอ ขนลุกเลยขนลุกเลย
มองมากอะจะว่ากันเด้อเพราะว่ามันกลับมั่นใจตัวเองหลายอีก
จ้ะ
เพราะว่าผมก็มีงบประมาณทุนทุนบางหันในหลายเติมนะคือว่ากับพี่ทุนตอนนี้ขึ้นสายอยู่
วิ่งหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ อืม
เต็มเต็มเลยอ่าได้แล้วจากหนุ่มสระแก้วนะคะงวดนี้งวดแรกที่ออกสื่อนะคะหลังจากที่ซุ่มเงียบซุ่มเงียบหายแนวทางไว้งวดหนึ่งแล้วเขาเต็มเต็มงวดนี้เปิดตัวเนาะค่ะ
ครับ จ้ะ เอาสักทีน้องเบลด้วยครับรถอยู่ครับแต่ว่าวันหน้าจังว่ากันเนาะ
จ้า จ้าขอบพระคุณอาจารย์หลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
อ่าคุณผู้ชมต้องขออภัยหลายๆค่ะหนุ่มสระแก้วเพื่อนนั่นเพิ่งทำงานขับรถไปนั่งเพิ่นเลยได้เปิดลำโพงเสียงมันอาจจะสะท้อนออกมา ที่เสียงรบกวนต้องขออภัยแต่ว่าก็ คุยกันรู้เรื่องได้ตัวเลขมาแล้วเนาะ ปรากฏว่าได้หนุ่มสระแก้วงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วิ่งบนเจ็ดมั่นใจพันเปอร์เซ็นต์เนาะเพิ่นว่า
พันเปอร์เซ็นต์
ส่วนของบนนะคะวิ่งบนเจ็ดมั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ฟันสามตัวเม็ดเดียวนะคะสองเจ็ดแปด จับคู่สองตัวบนนะคะสองหางก็คือเจ็ดแปดกับสองเจ็ดนี่ในส่วนของบนนี่พันเปอร์เซ็นต์ ส่วนล่างนะคะวิ่งล่างหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นล่างนี่มั่นใจสุดๆล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่ล่างนะคะสองหางแค่นั้นคือหนึ่งสี่กับหนึ่งสอง
โอ้
นี่เพิ่นให้น้อยๆแข็งๆมักน้ำเพิ่นกระจัดบ่มักกับบ่เป็นหยังจ้าแต่ว่าก็มักอยู่เลขน้อยๆนะถ้าถูกก็ก็ดีเนาะบ่ลงทุนหลายคันบ่ถูกกับบ่เสียหลายจ้ะเพราะว่าเลขน้อย เดี๋ยวน้องเบลจะขึ้นตัวเลขโชว์นะคะโชว์ในหน้าจอให้ดูนะคะว่าตัวเลขมีตัวไหนบ้างให้คุณผู้ชมได้แคปหน้าจอเลยเด้อมักกระจัดขัดกระพานทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะต้องกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของหนุ่มสระแก้วครับ เป็นครั้งแรกที่ออกสื่อครับครั้งแรกครับที่ออกสื่อ เพิ่นกับฟันมาบนครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองเจ็ดแปด บน จับคู่สองตัวเจ็ดแปด สองเจ็ด วิ่งบนเจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ครับ วิ่งบนพันเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง ล่าง ครับ หนึ่งสี่หนึ่งสอง วิ่งล่างหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นมั่นใจล่างหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอ เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้วิเคราะห์ให้ดีๆ ก่อนที่พี่น้องสิลงทุนนะครับ เพิ่นก็ ออกสื่อเป็นครั้งแรกเด้อครับสำหรับหนุ่มสระแก้วนี่ แต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันล่างนะครับล่างวิ่งห้า ก็เข้าเต็มๆนะครับวิ่งเลขวิ่งของเพิ่นเข้าเต็มๆส่วนงวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งล่างหนึ่ง มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ พี่น้องก็ลองเอาไปวิ่งลองเบิ่งก็ได้เด้อครับงวดแรกอาจสิแหกมานก็ได้ครับงวดแรกที่ออกสื่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่น้องเฮา โชคดีทุกผู้ทุกคนให้รวยๆเฮงๆครับ ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ